หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ซอยนาขุนแสน ถนนนาขุนแสน ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด กราบเท้าคุณยายที่เคารพ หนูได้รับของที่คุณยายส่งมาแล้วนะคะ มีมะม่วง หมู ท้องย่าง และน้ำพริก และน้ำแดง หนูได้รับของแล้วนะคะ หนูกินแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ คิดถึงกับข้าวที่คุณยายทำแล้วค่ะ กับข้าวฝีมือคุณยายอร่อยที่สุดเลยค่ะ รักคุณยายนะคะ แต่หนูมีเรื่อง จะให้คุณยายช่วยค่ะ คือร่างกายหนูไม่ไหวค่ะ อยากจะขอเงินคุณยายสักหนึ่งหมื่นบาทค่ะ แถมไหนจะค่าอาหารแมวกับหมา ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วค่ะ คุณยาย แต่ถ้าคุณยายจะไม่ให้หนูก็ไม่เป็นไรนะคะ สุดท้ายแล้วถึงคุณยายจะไม่มีเงินให้หนู แต่หนูก็ยังรักคุณยายเหมือนเดิมนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงวิรันพัฒน์ทองจีน
โอเคค่ะ